สนับสนุนโดยบริษัทสมุนไพรปัญจศรีจำกัด
กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันอีกเช่นเคยนะคะในช่วงสุขภาพดีวิถีไทยกับสมุนไพรปัญจศรีค่ะ ดิฉันนำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็คงเป็นเรื่องของการบำรุงดูแลผิวพรรณ มีคำถามจากผู้ชมทางบ้านนะคะหลายท่านถามว่าเริ่มมาดูแลผิวแล้วก็เริ่มแต่งหน้า แล้วก็อาจจะเพิ่งจะเรียนรู้การแต่งหน้าการบำรุงดูแลผิวว่ามีครีมอะไรต่อมีอะไรบ้างบางท่านก็บอกว่าเริ่มต้นนั้นผู้หญิงเรานั้นยากจังเลยแต่บางท่านก็บอกว่าง่ายสำหรับการบำรุงดูแลผิวนะคะ ซึ่ง ขั้นตอนแต่ละขั้นนั้นถ้าเราทำกันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นประจำที่สำคัญก็คือ เมื่อทำต่อเนื่องแล้วผิวพรรณดูเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นผิวพรรณผ่องใส เรียบเนียนแล้วก็ร่องรอยต่างๆนั้น ตื้นขึ้นหรือหายไปเลยแน่นอนค่ะว่าคนที่ดูแลบำรุง ผิวมาตลอดนั้น ในวัยเดียวกันนะคะ เราจะได้เปรียบค่ะ คนที่บำรุงดูแลผิวมาอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะว่า ผิวพรรณของท่านจะดูอ่อนเยาว์ทีเดียวค่ะวันนี้เราเน้นเรื่องของครีมบำรุงกลางวันนะคะเราก็ต้องเลือกนะคะว่าส่วนผสมของครีมบำรุงกลางวันนั้น ดีต่อผิวอย่างไร และมีตัวบำรุงอะไรบ้างที่จำเป็นสำหรับการดูแลผิว อันนี้สำคัญทีเดียวค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญและจำเป็นนะคะนั่นคือ กรดวิตามินซีจากธรรมชาติซึ่งทำให้ผิวนั้นดูสว่างใส กรดวิตามินซีจากธรรมชาติก็ได้จากมะนาวนี่แหละค่ะ รวมไปถึงการบำรุงดูแลซึ่งเป็นน้ำตาลกลูโคสที่ได้จากธรรมชาติเช่นเดียวกันนะคะ น้ำตาลธรรมชาติก็มาจากผลองุ่น มาจากตัวแอปเปิล เหล่านี้เป็นต้นค่ะ ส่วนอื่นๆก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือนัตโตะ นัตโตะนี่เป็นถั่วของญี่ปุ่นนะคะซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษในการบำรุงดูแลผิวได้เป็นอย่างดีแล้วก็ยังมี jojoba oil นะคะซึ่งหลายท่านอาจจะเคยได้ยินว่า jojoba oil นั้น เป็นน้ำมันที่ เราคุ้นหูกับการบำรุงเส้นผมกับการบำรุงดูแลผิวใช้ได้ทั้งสองที่เลยนะคะแน่นอนค่ะว่าครีมบำรุงกลางวันนั้นหลังจากที่เราล้างหน้าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วใช้สำลีชุบโลชั่นมะเฟืองหรือโลชั่นตะลิงปิง เช็ดให้ทั่วใบหน้านะคะเพื่อความกระชับผิวเพื่อทำความสะอาดผิวในขณะเดียวกันเพื่อให้อาหารผิว นั่นคือเอสโตรเจนนั่นเองนะคะจากนั้นก็ลง ตัวนี้เลยค่ะ ครีมบำรุงกลางวันหรือเดย์ครีมนั่นเองนะคะ ผิวพรรณเรายังต้องการผิวพรรณที่ดีนะคะ แม้กระทั่งการบำรุงดูแลผิวหน้านั้น เราก็ต้องการความผ่องใส แต่ที่สำคัญก็คือความผ่องใสในจิตใจนะคะ พยายามทำใจให้ผ่องใสรู้จักปล่อยวางค่ะ แล้วใจเราจะร่มเย็น อย่าลืมนะคะ สัปดาห์หน้า ดิฉันนำเนื้อหาสาระที่ดีที่เป็นประโยชน์ในแนวธรรมชาติบำบัดมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทสมุนไพรปัญจศรีจำกัด โรงแรมชินปุระ จังหวัดพิษณุโลก